Hello everyone, welcome to English class by Teacher Palm. Today we will learn asking and question about age. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษโดยครูปาล์ม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการถามตอบเกี่ยวกับอายุ ในภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียน New Express English หน้าที่ 67 ภาพแรกนะคะ เราจะเห็นเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย เรามาฟังกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาสนทนาและประโยคนั้นแปลว่าอะไร เรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ Hi Sam. สวัสดีแซม Hello Jenny. สวัสดีเจนนี่ Happy birthday. สุขสันต์วันเกิด Thanks. ขอบคุณ ภาพต่อมานะคะ ภาพที่ 2 Are you 8? คุณอายุ 8 ปี ใช่หรือไม่ No, I'm not. ไม่ใช่ How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ I'm 7. ฉันอายุ 7 ปี ภาพนี้นะคะอยู่ในรูปประโยคคำถามและตอบ คำถามประโยคแรกขึ้นต้นด้วย are. Are you 8? คุณอายุ 8 ปี ใช่หรือไม่ รูปประโยคของคำตอบจะเป็น yes no ในรูปนี้ตอบ No, I'm not. ไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่เราจะถามในรูปของประโยค How old are you? คุณอายุเท่าไร แล้วเราก็จะตอบว่า I'm 7 ก็คือตอบด้วยอายุจริงของเราค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ Surprise! Wow! Come in. This is for you. เป็นการเซอร์ไพรส์เค้กให้กับแซมนะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 68 Please make a conversation with your partners. โปรดเขียนคำศัพท์เติมลงในช่องว่าง ให้เป็นบทสนทนาที่สมบูรณ์ และฝึกสนทนา โดยครูจะแทนตัวเองเป็น A และให้นักเรียนเป็น B นะคะ เรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Hi student, happy birthday. สวัสดีนักเรียน สุขสันต์วันเกิด Hello teacher, thanks. สวัสดีครับคุณครู ขอบคุณครับ Are you 9 today? วันนี้เธออายุ 9 ขวบใช่หรือไม่ No, I'm not. ไม่ใช่ครับ How old are you? เธออายุเท่าไร I'm 8. ผมอายุ 8 ปี This is for you. นี่สำหรับเธอ Wow, thank you. ขอบคุณครับ Say it again. Hi student, happy birthday. Hello teacher, thanks. Are you 9 today? No, I'm not. How old are you? I'm 8. This is for you. Wow, thank you. เรามาช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ดีกว่าค่ะ ประโยคคำถามคำตอบเกี่ยวกับอายุ แบ่งเป็น 2 ลักษณะดังนี้ 1. รูปประโยคคำถามคำตอบว่าอายุเท่าไร รูปประโยคของคำถาม How old are you? คุณอายุเท่าไร รูปประโยคคำตอบ I am จุดๆๆอายุ ฉันอายุจุดๆๆปี ตัวอย่างเช่น I am 8 ฉันอายุ 8 ปี 2. รูปประโยคคำถามคำตอบเกี่ยวกับอายุ ซึ่งคำถามขึ้นต้นด้วย are คำตอบขึ้นต้นด้วย yes, no รูปประโยคคำถาม Are you จุดๆๆคุณอายุจุดๆๆปี ใช่หรือไม่ ตัวอย่างเช่น Are you 7? คุณอายุ 7 ปี ใช่หรือไม่ รูปประโยคคำตอบ Yes, I am ถ้าใช่ No, I'm not ถ้าไม่ใช่ No, I'm not. I am 6 ถ้าไม่ใช่ พร้อมทั้งบอกอายุที่ถูกต้อง เอาละค่ะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้ หน้าที่ 86 เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งเข้ามาในไลน์เพื่อเช็คคะแนนกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ